大家好，今天我们来学汉语。สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันครับ今天的汉语句子是请问最晚什么时间退房？请问最晚什么时间退房？หลังจากที่ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ สามารถแปลได้หรือเปล่าครับไหนลองอีกครั้งนะครับ请问最晚什么时间退房？เราไปเรียนรู้กันเลยครับ ฝึกอ่านไปพร้อมกันนะครับ请问最晚什么时间退房？请问最晚什么时间退房？เรามาลองดูประโยคที่สำคัญก่อนนะครับ คือคำว่า最晚ก็คือช้าที่สุดครับ คำว่า什么时间ก็คือเวลาเมื่อไหร่退房ก็คือคืนห้องครับ หรือว่าเช็คเอาท์เนี่ยครับ อีกรอบหนึ่งครับ请问最晚什么时间退房？เรามาเรียนคำศัพท์กันครับ อันแรกคือคำว่า请问请问最最晚晚什么什么时间时间退退房房。请问最晚什么时间退房？ความหมายของประโยคนี้นะครับ จะแปลว่า ขอถามว่าเวลาเลทเช็คเอาท์สายที่สุดกี่โมงครับ请问最晚什么时间退房？เป็นไงบ้างครับ สามารถเรียนรู้ได้ตัวเองหรือเปล่าครับ ถ้าทำได้ก็คือยอดเยี่ยมมากครับ และอย่าลืมนะครับหมั่นฝึกฝนและฝึกพัฒนาตัวเองครับ และอย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีสู่สังคม เราจะเป็นคนเก่งขึ้นครับ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไป再见。